ไหนพี่อ่าน
สวัสดีอ่ะ
เฮ้ย
พี่อ่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องจ๋า หรือว่าพี่วีในไอยพี่อะไรนะพี่ยูเหรอ
พี่อ่านสวัสดีครับ
พี่ยูในอนาคต
ไอ้เครื่องมันแหลกแล้วแหลกแล้ว
เอ้ยจริงเหรอ
รอ
พี่อ่านอย่าพูดอย่างนั้นนะเดี๋ยวแฟนคลับเขาไอ้นี่นะ
แหลก
<laughs>
กูว่าเครื่องมึงร้อนแล้วแหละเหมือนกูเลยว่ะ
ไม่เครื่องกูไม่ร้อนแต่เครื่องมึง อาจจะร้อน เพราะว่าเอาแอร์เย็นมากเลยอ่ะ บอกตรง
อ้าวโดนยึดห้องเหรอ
<laughs> ให้ผมยึดห้องน้องแล้วพี่อ่าน
อาจจะหมดเอ้า ก็มึงโม้อะไรกับชาวบ้านเขาเนี่ยงง
ต้องใช้ฟิลเตอร์ไหนอ่ะ
พี่วันนี้อะไรนะพี่ไปส่งของ
อะไรคือการไปเผากู
ต้องใช้ฟิลเตอร์ไหนอะเย็น
อันไหนก็ได้มึงอยากใช้ก็ใช้
ฮะ เอาก็ ผมบอกให้กูเปลี่ยนฟิลเตอร์
เอาใช้อันอื่นไงเมื่อกี้มันสาวเกินไป
อันนี้ใช้ของมึง เนี่ยจมูกมัน
ทุกคนคือของมันหนักค้างไม่ใช่ของผมแล้วมันก็แบบว่า โทรศัพท์ผมอะค้างไหวหรือเปล่า ผมว่ามันนั่นแหละไม่ไหว งงปะ คือมึงหรือเปล่าไม่ไหวนะไม่ใช่ ไม่
มาเนี่ยเรา หาน้องเรา เนี่ยได้แล้ว เลิกค้างแล้ว กลับบ้านเมื่อไหร่เนี่ยฮะ
พรุ่งนี้ทำงานเสร็จค่อยกลับ
กี่โมง
ไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้โม้อะไรกับเขาไว้นะฟังอยู่
อยากตัดผมอ่ะ ไม่ได้โม้เราถามอยู่ว่า
โม้อะไรกับแฟนๆเขาไว้
อะไรนะ อะไรนะ
พูดอะไรไว้ไม่ได้ พูดอะไรไว้
อ๋อเมื่อกี้เราก็ถามไงว่าเนี่ยมันมีต่างจังหวัดเขาอยากกินอะไร เพราะว่าก็บอก เขาไปแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวจะทำขนมขายเดี๋ยวไปส่งต่างจังหวัดเพราะว่าสลัดเรามันส่งต่างจังหวัดไม่ได้ไง เข้าใจปะ
อืม
ใช่ไหม แล้วคือที่ต่างจังหวัดเขาก็บอกว่าอยากกินแต่เขาไม่ได้กิน อิจฉาของกรุงเทพ
กินเลยดีฮะต่างจังหวัดกิน ไปเอา iPad มาไลฟ์ไป